สวัสดี วันนี้วัยรุ่น Xmax นะครับ แต่งเต็ม แต่งเต็มหรือเปล่าไม่รู้ แต่ผมว่าก็อย่างนี้ก็เรียกว่าแต่งเต็มได้แล้วนะ <laughs> โช้คหน้า ทำแล้วนะ เบรก เอ็ม โฟร์ นะ โช้คหลัง ohlins ท่อซิ่ง เบรกหลังก็ brembo นะ โลโก้ใหญ่ด้วยรุ่นใหม่ นะครับ หมอทำสีแล้วชุดสีทำสีแล้วนะครับ ก็มา service รถ ไปเดี๋ยวเราไปดูต่อด้านในที่โต๊ะทำงานผม อันนี้เป็นงานซ่อมโช้คที่เปลี่ยนอะไหล่ภายใน ชุดใหญ่ใหญ่จริงๆ เพราะว่า ยังไม่เคยมีลูกค้าคนไหน request ถึงขนาดนี้นะ นี่คือถุงอะไหล่ทั้งหมด ที่ต้องใช้ในรถแค่คันเดียวนะ เปลี่ยนแม้กระทั่ง เนี่ย เนี่ยแหวนรองแหวนล็อกเนี่ยพวกนี้เบิกใหม่มาเฉยเลย นะ ลูกยาง O-ring ที่ฝาโช้คนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนปลอกด้วย เปลี่ยนปลอกโช้คด้วย นะครับ อันนี้คือฝั่งอะไหล่เก่านะครับ เห็นว่าลูกค้าลูกค้าจะขายรถนะ ก็เลยเปลี่ยนให้ ผมว่าคนที่ ได้รถไป ผมว่าคุณโชคดีมากเลยนะ ที่คนขายเขาเขาแฟร์คุณขนาดเนี้ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวเปลี่ยนอะไหล่ซะกองโตเลย ปกติเหรอ เปลี่ยนแค่คู่นี้ คู่นี้ก็งองแงกันแล้ว ไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนแล้ว นะ ชิ้นอื่นอ่ะ ถามว่าจำเป็นไหม มันก็เปลี่ยนได้มันก็ดีนะ เปลี่ยนได้มันก็ดี อันนี้ก็คือเบิกมาของแท้ทั้งหมดเลยนะ ของแท้ทั้งหมดเลย น้ำมันโช้คใหม่นะ ซ่อม อันนี้เรารื้อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปล้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นงาน overhaul นะครับ overhaul ที่ชุดใหญ่ มากๆนะครับ ต้องเป็นคนที่มีใจเท่านั้น <laughs> ถึงจะสั่งอะไรขนาดนี้ นะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน อันนี้เป็นอะไหล่เก่านะครับ กล่อง มาเริ่มที่เราเปลี่ยนมาทั้งหมดนะครับ ชุดใหญ่ <laughs> ใส่ถุงมาเลย ทั้งถุงเลยนะครับ ตัดหมด ครับ อันนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำการ setting น้ำมันกันนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนผ้าเบรกไปด้วยนะครับ ของเก่าก็หมดเกลี้ยงเลย นะครับ ก็ Nexzter นะครับ นี่แดงแจ๋ ของดีราคาประหยัดนะครับ ตรงรุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับ อันนี้ประกอบเข้าไปแล้วเดี๋ยวเหลือขั้นตอนการใส่ล้อบังโคลนนะครับ แล้วก็ไขทอร์กนะครับ